สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของโขนเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดในเรื่องของประเภทของโขนนะคะ โขนเนี่ยมีหลายประเภทมากเลย จะมีกี่ประเภท เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ประเภทที่ 1 โขนกลางแปลง โขนกลางแปลงนะคะ ที่เรียกว่าโขนกลางแปลง เพราะว่าจัดแสดงบนพื้นดินหรือพื้นหญ้า เป็นที่โล่งแจ้ง โขนกลางแปลงเนี่ยเป็นโขนชนิดแรกๆเลยที่จัดแสดงขึ้นนะคะ สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด การแสดงโขนกลางแปลงก็จะนิยมแสดงในตอนที่มีผู้คนจำนวนมาก อย่างเช่น ยกรบหรือยกทัพ ประเภทที่2นะคะ โขนโรงนอกหรือโขนนั่งราว โขนโรงนอกหรือโขนนั่งราวนะคะ ให้นักเรียนสังเกตเอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือ จะมีไม้ไผ่นะคะ พาดยาวตามแนวของเวที โดยไม้ไผ่ชนิดนี้นะคะ จะทำหน้าที่แทนเตียงหรือที่นั่งนะคะ ตัวละครที่มียศสูงๆก็จะมานั่งประจำตำแหน่งของตน 3. โขนหน้าจอ โขนหน้าจอนะคะ ในสมัยก่อนจะนิยมเล่นควบคู่กับหนังใหญ่ โดยเขาจะเรียกว่าหนังติดหัวโขน แต่พอมายุคหลังๆนะคะ จะไม่นิยมดูหนังใหญ่เท่าไหร่ ยังคงเหลือไว้แค่การแสดงโขน แต่ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้ก็คือจอหนังใหญ่นะคะ ก็ยังคงขึงไว้เพื่อเป็นเอกลักษณ์ของโขนประเภทนี้อยู่ค่ะประเภทที่ 4 โขนโรงใน โขนโรงในนะคะ จะเป็นการผสมผสานระหว่างโขนกับละครใน จะมีบทพากย์ บทเจรจา มีการแสดงระบำหรือรำที่เกี่ยวข้องกับการแสดงโขนในตอนนั้นนะคะ ซึ่งโขนโรงในลักษณะเด่นที่เราสังเกตได้ชัดๆเลยก็คือ จะมีเตียงตั้งไว้สองฝั่งนะคะ เพื่อให้นักแสดงนั่งนั่นเองนะคะประเภทสุดท้ายนะคะ โขนฉาก โขนฉากนะคะ สันนิษฐานว่าเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 โดยจะมีการเปลี่ยนฉากตามเนื้อเรื่อง อย่างเช่น ฉากป่าก็จะมีการสร้างฉากหรืออาจจะมีอุปกรณ์ประกอบขึ้นมา และก็ที่สำคัญเลยก็คือโขนฉากนะคะ จะมีการปรับปรุงเนื้อเรื่องให้มีความกระชับฉับไวยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ